สวัสดีค่ะ ญุ๋งญิ๋ง Channel นะคะสำหรับคลิปนี้พี่อิ๋วก็ไม่มีอะไรมากมายอีกแล้ว มีคนถามหาเยอะมากๆสำหรับน้องผงวุ้นแล้วก็ขวัญข้าว หายไปจากช่องญุ๋งญิ๋งเลย ไม่ได้หายจ้าแค่ว่าพี่อิ๋วไม่ค่อยมีเวลาได้มาอัพเท่าไหร่นะคะ วันนี้มาเล่นกับนางที่คอกจ้า ก็ยังน่ารักเหมือนเดิม นี่น้องขวัญข้าวนะคะ อายุประมาณ 8 เดือนละโอเคจ้าดีมากเนาะ นางก็ฉี่ใส่ที่นอนของนางแบบนี้แหละนะ กวาดเองเด้อ ยินบ่ กวาดเองไม่กวาดให้ ผงวุ้นต้นไม่ผงวุ้นนะคะ อันนี้ขวัญเข่านะ เป็นลูกของผงวุ้นขวัญข้าวเป็นลูกของ CY 096จ้า ตัวหนาปึกย่นนะคะ แดง เนี่ย ดากโอนโตนนะคะ นี่นะคะ เข้าคอกนางยังไม่ได้นะ เดี๋ยวนางจะ ตำเอาแต่ว่าถามว่าเขาได้บ่กะเขาได้อยู่ค่ะ อันนี้สุดแม่ผงวุ้นนะคะ แม่ผงวุ้น ตอนนี้สายสะพายนั่ง ขาดจ้า คุ้มกับรูด ขี้ดื้อร้ายนะคะ เป็นลูกของ SK 520สิงตาหน่อย แอบสิงตาหน่อยมึงมันอะ
เลยถึงว่าทำกันไหม
แอบ <laughs> อะไร ไม่ได้ชนมันเดือ
ได้คลิปไหมครับตอน
ไม่ได้ หูแพ้แว่นะคะ น้องผงวุ้นขวัญข้าว ขวัญข้าวจ๋า เอาเลย เราจะมาเล่นกับสองแม่ลูกนี้นะคะ ทุกคนบอกว่าคือบอทายนางลงแน่เหมือนนี่กับมาทายอ่ะหอมแก้ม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  มันหยา มันหยาได้ลูกมันหยา น่ารักมากเลย อันนี้ขุมวิเศษนะคะ ใส่แล้วสวยขึ้น 200% เบิ้ง เบิ้งมึงเนี่ยเนาะเบิ้งมึงนี่นั่งนะคะ เพชรอุยุยูนะคะ อันนี้อย่างนี้ ย่านเขาว่าเกา โอ้ยล่ะ <laughs> เอาละค่ะวันนี้พี่อยู่กับภาพเบื้องซ้ำนี่ละค่ะ ฝากกดติดตามช่องญุ๋งญิ๋ง Channel แล้วกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปน่ารักน่ารักจากพี่อิ๋วนำด้วยค่ะ บ๊ายบาย โอ้ย คือเดือแห้งค่ะ เดี๋ยวมึง
โอ้ยเนื้อตัว
โอ
ตุบตับตุบตับ
้มาโอแทนแม่เหรอลูก มาโอแม่ทำร้ายเมื่อกี้น่ะแม่ของวุ้นทำร้าย โดนแม่ของวุ้นทำร้ายเมื่อกี้น่ะ โอ้หนูเลยมาโอโอจ้า
ปกติของมันไม่ให้ใครจับเลยทำไมหนูจับมันได้
ไม่โกรธแล้วไม่โกรธแล้ว
ลุกขึ้นยืนดีๆ
ไม่ให้จับเลยไงเขารักกันจะตายเนาะผงวุ้นใช่ไหม เขารักกันจะตายเนาะใช่ไหมลูกรักกันจะตาย
ทำไมจับได้อะ
ไหนไหนไหน ไหน
เป็นไรลูกไม่อิ่มเหรออาหารกันยังอยู่
ไม่อยากหยอกเมื่อกี้อยากกิน
ไม่ระวังเอง มันหยอกกันนะลุกขึ้นยืนจะไปนั่งทำไมลุกขึ้นยืน จะได้ตั้งหลัก <laughs> หันหน้ามาเลย
อย่างไม่ก้องเจ็บ
เห็นหน้าเลย
อย่ามาถ่ายกล้อง ไม่ได้แต่งสิ
เอาไม้เกาสินั่นแหละ
เจ้าแม่นสูเนาะ เฮ้ย
อืม
มากคักเขานี่ อ้าวขึ้นโค้มแม่
อ้าวอยากได้สามีเหรอ
อยากได้สามีแล้ว
เฮ้ยอีกระต่ายหน่อยหูเพ่เพ่เห็นหูกระต่าย <laughs> ขึ้นนะขึ้นนะขึ้นนะ ขึ้นนะขึ้นนะ
เฮ้ยไม่แห้งถือโอ้ยปวดโปวดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กะปิเอ้ยกะปิ ปิปิปิ
อีปี อีปี อีปีอีปี
หอมแก้มมันนะหอมแก้มมันนะ
อีปีอีปี อีปี ไหน หอมแก้มหน่อยเร็วหอมแก้มอีปีหน่อยหอมแก้มอีปีหน่อย
ไป
พอแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายน้องก่อนบ๊ายบายน้องก่อน